มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีแกงขี้เหล็กค่ะ ที่ออกคลิปไปละ แช่ตู้เย็นไว้ แห้ง แห้งเอาไว้โดนแห้งเข้าเครื่องเด้อค่ะเด้อ ข้นๆเลยค่ะ มีข้าวเจ้านำเนาะค่ะเนาะ น้อยเดียว เพราะว่าอันนี้คือแบบ เอ่อ กินแค่พอได้รองท้อง แล้วก็ต้องไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ก่อนไปเฮ็ดงานแล้วก็ได้ป่นไก่ค่ะ บางคนอาจสิบ่เคยได้ยินเนาะค่ะป่นไก่ก็บ่มีหยังดอก หอมสดกระเทียมสด ตำลงไป ใส่ผงชูรสใส่ปลาร้านั่นล่ะป่นบ้านเราล่ะ มาค่ะ ลงมือกินเลยค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ หยุมเอาโลดเนาะ ผักชีลาวแล้วก็พาสลีย์ มีถั่วนี่ ที่ออกคลิปไปนั่นล่ะค่ะ ผักสิยังสดคือเก่าเพราะว่าข้อยสิเอาใส่ถุง แบบมัดแบบพองๆไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ได้เป็นเดือน อยู่เมืองหนาวก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ถนอมวิธีถนอมอาหารเฮ็ดเอาเอง <laughs> อ่ำ มาเด้อ แซ่บนัวเข้าเครื่องดีคักค่ะ แกงขี้เหล็ก ตะไคร้บ่เอา ที่จริงก็กินเด้อค่ะตะไคร้ ด้วยเวลาเนาะค่ะเนาะ กินก่อนไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ อีกเอ่อเหลือบเบิ่งนาฬิกาเด้อค่ะนาฬิกาอยู่ตรงนั้น อืม อีก ชั่วโมงหนึ่ง ไปเข้าหน้างานแล้วค่ะ ที่ใช้ช้อน ช้อนตักนี่ คือแบบว่าเพื่อเรากินบ่หมดเนาะค่ะเนาะ ถ้ากินบ่หมดเดี๋ยวสิบูด เสียดายของ ขี้เหล็กก็ขี้เหล็กแช่แข็งเด้อค่ะเด้อ มีขายหมดซุอย่างหั้นล่ะ มีเอ่อ บางอย่างถ้าแบบว่าพวก เอ่อ เลือดสดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บ่มีเด้อค่ะเด้อ สิมีแบบเลือด เอ่อ เลือดเป็นก้อนน่ะค่ะ มีมาในร้านเอเชียอยู่มีค่ะ เอาผักมาให้เบิ่งว่า มีมีผักเป็นสวน <laughs> เดี๋ยวบ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไว้จัดการ ที่จริงข้อยกินผักเก่งแล้วก็กินอาหารเก่งแล้วก็กินเร็ว เพราะว่าต้องกินฟ้าวกินฟ้าวไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าลวกอะแซ่บ แซ่บไปคนละแบบค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เดี๋ยว <laughs> จัดการหลังไมค์เพราะว่าเวลาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเวลาแล้วก็อัน มันยาวคลิปมันยาวเกินไป เพราะว่า เดี๋ยวแบบ เอ่อ <laughs> มันยาวเกินไปก็คงสิ เป็นคลื่นรบกวนนะคะ เดี๋ยว เอ่อ ฝากช่องไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ อืม ช่องน้ำค้างนี่แหละค่ะ ชื่อแท้ชื่อจริงเด้อค่ะ เอ่อ ที่จริงก็บ่บ่ได้เน้นกิน คือว่าคลิปของข้อยสิเป็นคลิปทั่วๆไปเนาะค่ะเนาะ อาจสิเป็นหลายๆอย่างที่นำเสนอเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ มื้อนี้มีโอกาสคือแบบว่าเพิ่มพลังงานก่อนไปเฮ็ดงาน อืม ยาวรวดเลย ห้าชั่วโมงมื้อนี้ห้าชั่วโมง ได้พักแค่ห้านาทีสิบนาที แล้วก็ยาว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  <laughs> เวลามันน้อย อยู่เมืองนอกก็เอ่อสิเป็นแบบว่า เฮ็ดงาน เอ่อ เขาเฮ็ดเป็นชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ก็ โอเคค่ะ มักก็ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เพราะว่า เตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ขอให้ยอดเป้าพุ่ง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 ไปสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้อยู่หลังบ้าน สิช้าสิเร็ว กดติดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเบิ่งคลิปไปเรื่อยๆถ้าว่าง ถ้าเฮ็ดงานก็คือแบบ บ่บ่ได้จับโทรศัพท์เด้อค่ะเด้อ อัน เพราะว่ามัน อืม เป็นกฎต้องห้ามนำเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อค่ะเด้อ อยู่เมืองไกล ห่างพ่อห่างแม่ คิดฮอดบ้าน เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ